สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงบ้านแล้วนี่อยู่กับแม่ ยังใส่แว่นดำอยู่ครับยังเป็นวัยรุ่นชาวล็อกอยู่นะครับเพราะว่าหมอยังให้ใส่ต่อเนื่องนะครับ ไปเฮ็ดหยังมาเนี่ยแม่ฮะหมอเพิ่นเฮ็ดหยังให้แหน่
เป็นลอก
หลอกอิหยังเล เลสิกบ่
บ
ตอนนี้มันแนมเห็นเป็นจั่งใดแหน่ปกติไคกว่าบ่
่ ปกติแน่
ก่อนไปเฮ็ดเดะ
ก่อนไปเฮ็ดแนมบ่เห็นเลย
แบบมันม่วงหมดเลยบ่
บ่บ่ม่วงแนมบ่เห็น บอดหมดเลย
เอาบ่อันนี้เด้อันนี้ไคแหน่แล้วแม่นบ่นี่
นี่ แจ้งแน่เหลียวเห็นแน่
ธรรมดาพี่น้อง
ถอดแว่นออกเหลียวเห็น
ตอนแรกผมบ่รู้เพราะว่าเอื้อยเพิ่นบอกรอบรอบที่แล้วเนี่ยพี่น้องนี่สิเห็นว่าผมกลับมาผมก็ตกใจเอ้าแม่ผมแม่คือใส่แว่นดำ <laughs> คือแท้อ๋อป้าก็เลยบอกว่าเออไปหาหมอมาก็จั่งได้รู้ตกใจหมดตอนแรกนะอันนี้ หมอให้ใส่แว่นดำแล้วก็งดทำงานหนักเกี่ยวกับสายตาให้นั่งอยู่ซื่อน้องผมสิพามาเบิ่งผมไปค้นแฟ้ม แฟ้มเก่าสมัยเรียนตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ปหนึ่งพู้นล่ะตั้งแต่เข้าโรงเรียนใหม่ๆอันนี้ อันนี้แม่เพิ่นเบิ่งผลงานเก่าๆพอร์ตโฟลิโอครับแฟ้มสะสมผลงานตอนนี้ผมเฮ็ดเฮ็ดไว้ตอนไปสอบม.สารคาม ติดครับแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ไปสละสิทธิ์เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเกียรติบัตรเก็บไว้บ่หลายครับพี่น้องมาเบิ่งว่ามีหยังแหน่อันนี้อะไรเนี่ย เด็กชายปุ้ยเป็นเด็กชายพุ่นเลยตั้งแต่ปีปีห้าแปดร้องเพลงลูกทุ่ง ได้เหรียญทอง เป็นศิลปหัตถกรรมครับพี่น้องส่วนมาก อันนี้อะไรเอ่ย นายอรรถพลนามวิชาเอาเนี่ยในตอนเรียนม.ปลายแล้วพี่น้อง ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอุ้ยอ๋อ อันนี้เป็นรางวัลแข่งขันวงโปงลางครับพี่น้อง แข่งขันวงโปงลาง ระดับ เอ่อ ระดับใดนี่ปุ๊บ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 ระดับใดนี่ในในระดับเขตระดับเขต อันนี้จักได้ไปได้จักไดบุนี่ เด็ก และรางวัลเหรียญทองแดง การพูดภาษาอังกฤษ อันนี้เป็น To be number one อันนี้รำวงมาตรฐานปุ้ยคันคันบ่กลับมาเบิ่งนี่จำบ่ได้ว่าเจ้าของเคยแข่งแข่งหยังแหน่รำวงมาตรฐานพะนะ อันนี้อะไรเนี่ยครับประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอ๋ออันนี้ของโรงเรียนสตรีศรีสะเกษตอนม.ปลายครับพี่น้อง กลับไปกลับมาเลยเด้อครับ พาพี่น้องมาเบิ่งผลงานเก่าๆอันนี้ก็ To be number one อีกแล้ว อันนี้ของน้อง เดียวแคนอันเดียวแคนตอนป หก นี่แหละพี่น้องนี่นี่ครับจุดเริ่มต้น พี่น้องเกียรติบัตรใบนี้สำคัญกับผมแฮงพี่น้องฮู้บ่อันนี้เป็นปีแรกเลยที่หัดเป่าแคนนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่อยู่ป หก นี่คือปีแรกที่หัดเป่าแคนแล้วไปแข่งปีแรกตกรอบในเกียรติบัตรนี่แหละครับ ตื่นเต้นหลายสมัครน้ำลายเจ้าของ ปีแรกครับนี่ก็เลยเสียดายนะครับ อันนี้อะไร แข่งขันแต่งกลอนแต่งคำประพันธ์ อันนี้ตอนอยู่โรงเรียนตอนนี้ประกวดร้องเพลงไทยลูกกรุงไทยลูกทุ่งนะครับ ดนตรีพื้นบ้านใส่ว่าผมสิให้เบิ่งพี่น้องเป็นเกียรติบัตรที่ผมภาคภูมิใจที่สุดเอ้านี่นี่นี่ผมภูมิใจที่สุดเลยครับย้อนหยังว่าติว่างหันเป็นปีห้าหกแม่นบ่ปีห้าหกผมหัดเป่าแคนปีแรกนะครับหัดเป่าแคนปีแรกที่นี่มันตกรอบบัดนี้ปีต่อมาครับพี่น้องปีห้าเจ็ดนี่พี่น้องปีห้าเจ็ดปีห้าเจ็ดครับเด็กชายอรรถพลนามวิชาโรงเรียนบ้านเลาะนี่ได้รับเกียรติบัตรรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับก็คือที่สามมาละนะครับพี่น้องอันนี้คือระดับภาคอีสานภาคอีสานกับซ้ำระดับประเทศเพราะว่าแคนดนตรีพื้นบ้านมันมันแต่ละภูมิภาคมันก็บ่คือกันแคนคือประสุทธิภาคนะครับเท่ากับผมได้ที่สามของประเทศนะครับในในเขตสปปนะครับศรีสะเกษเขตหนึ่งนะครับศรีสะเกษเขตหนึ่งปีนั้นแข่งอยู่ที่จังหวัดสกลนครครับพี่น้องนี่สกลนครปีห้าเจ็ดจำได้เลยอยู่มหนึ่งมหนึ่งนี่ครับได้ที่สามภูมิใจสุดๆแล้วครับนี่ที่สามระดับประเทศหลังจากนั้นกะมีอยู่ใส่อีกเนาะบัดอันนี้อะไรอันนี้ปีไหนเนี่ยแข่งขันวงโปงลางปีใดนี่ปีหกหนึ่งพี่น้องหลายโพดเกียรติบัตร โอ้อันนี้ ระดับเขตครับ เดี่ยวพิณ อันนี้เดี่ยวพิณคือกัน ระดับภาค ตอนอยู่เทคนิคนะครับ ตอนเรียนปวสแล้วนะครับ บ่ได้ซ้อมไปเลย ได้แค่เหรียญทอง อันนี้ก็เป็นส่วนมากสิเป็นเกี่ยวกับ การแข่งขันดนตรีพื้นบ้านครับพี่น้องครับ ประมาณนี้แหละครับ ยังหลาย พอได้ เก็บไว้มาเบิ่งว่าหั้นเขาไป ขนชุดนะครับพู้นน่ะไปขนชุดออกมาก็ไปเห็นพอดีก็เลย เอาออกมาเบิ่ง พอได้คิดฮอดความเก่าความหลัง พู้นน่ะ อู้ยรูปสมัยมห้าพู้นเดะ <laughs> สมัยอ้อๆครับ มาพักอยู่บ้านจักคราวครับพี่น้องครับเดี๋ยวแลงนี้นะครับพ้อพ้อกันอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับกับไลฟ์สดหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์นะครับสองทุ่มพ้อกันเด้อครับเด้อทางช่องพ่อการชัยนะครับการชัยลำเพลิน Official ม่วนซื่นโฮแซวแท้แน่นอนครับมื้อนี้ครับมีโชว์เซอร์ไพรส์จากน้องอุ๋งอิ๋งและก็ศิลปินมากมายหลายตานะครับที่มามอบข้อมูลความซื่นให้พี่น้องครับอย่าลืมครับไปม่วนไปซื่นนำกันครับ ฝากเป็นกำลังใจนำครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพักผ่อนขออนุญาตพักผ่อนก่อน กลับแวะมาหาแม่จักคราว นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเดินทางมา ตีสี่ออกจากบ้านแพงตีสี่มาฮอดบ้านน้องอิง แปดโมงสี่สิบนะครับแล้วผมแวะมานี่ ห่างจากบ้านน้องอิงสิบสองโลครับบ้านตาลพลกับ บ้านน้องอิง นะครับ เงียบเงียบเชียบเลยตอนนี้บ้าน โอเคพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามครับอยู่ดีมีแห่งสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ